หน้าเขียวตายหัวหน้ากากอยู่เนี่ย โอ้โห อันแน่โอ้โหเฮ้ยเอาเกิน เล่นปืนนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
คนไหนเล่นปืนไกลไปเล่นข้างบนนะล็อกข้างบนเลยผม
ได้ครับผม
เล่นโค้งเอให้
โอเคครับพี่เขาบอกให้เราไปช่วยล็อกข้างบนนะ โหด้านนี้เข้าทางเลยล็อกข้างบน <laughs> โหแต่ผมใส่ฉายาลั่นสี่มาว่ะทุกคน ยิงไกลๆมันไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเราลองกันมันกระสุนมันลอยๆนะเพราะใส่ลั่นสี่ ตอนแรกกะแบบเอามาดันนะ โอ้โหพอมาสถานการณ์จริงมัน ดันไม่ค่อย work กว่าปืนเนี้ยผมว่า ต้องล็อกไกลๆนะครับ ล็อกขาดเลยตามคำสั่งหัว clan <laughs> เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย คิดผิดแต่แล้วเนี่ยใส่ลั่นสี่มา <laughs> โอ้โห ยิงโคตรยาก
หน้าเขียววะโยปิดปิดยาวแล้ว
โหถ้ามีคนปาระเบิดสุดหน้าเขียวตอนนี้นะแบบ work มาก อุ้ยขอโทษครับ
ตาตา
หน้าเขียวตายเฮ้ย เอาวะ โหพลาดเลยปล่อยเพื่อนตาย โทษเลยครับ
ไปก่อนรอบนี้
เฮ้ยเอาเกิน <laughs> ดันสี่กระสุนนี้คือแบบดีดเข้าหัวเองนะ <laughs> ปืนโคตรดีดนะครับผมสลันสี่ โอ้โหอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องครับผม โคตรดีดแต่ก็โคตรแรงนะครับผมโอ้โห ทีเจ็ดเจ็ดระยะนี้
ตาตัด
เอาจริงนี้ผมว่า ทีเจ็ดนี้น่ากลัวกว่าปืนนี้อีกนะ <laughs> ได้ทุกระยะจริงๆปืนนั้นอะแบบทุกฉายาเลย
ไม่ปลาจะ
ยิงโดนหัวแบบงงๆนะ <laughs> ต้องโฟกัสเป้านิดนึงนะแบบ เอาลั่นสี่มานะครับโอ้โหไกลๆยิงยากจัดอุ้ย โอ้โหเป้านี่คือดีดไปโดนหัวเองแบบอัตโนมัติเลยนะ <laughs> โอ้โหเพื่อนเราดันไปยันนู่นเลยนะครับ วิ่งใส่กันอย่างเดียวเลยโอ้โหเฮ้ย
ไปไปดักยาวคนนึง
โอ้โหเข้ายาวไปแล้ว โอ้โหเหมือนวิ่งอ้อมแมปเลยเพื่อนเรา เนี่ยเล่นปืนเนี่ยผมต้องลดเสียงเกมลงนะทุกคนคือแบบเสียงค่อนข้างรุนแรงมากครับ <laughs> พอๆกับ damage เลยนะแบบว่า ต้องลดเสียงเป็นพิเศษเลย น่าจะวิ่งเข้า B นะพี่ตอนนี้
ยาวปะไม่ใช่เดินบ้านแล้วปะ
ระวัง A บนนะพี่
พกปืน
เฮ้ยหาย เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะวิ่งสวนกับเพื่อนเราสามคนได้ ไม่แน่นะอาจจะวิ่งกลับบ้านนะครับ <laughs> เป็นไปได้ป่ะที่จะวิ่งสวนกับเพื่อนเราสามคน เอ้า
เออ
<laughs> เดี๋ยวนะเขาผ่านเพื่อนเรามาได้ไง
เขียนบ้าน
<laughs> เฮ้ย แบบตัวละครผีนะ อาจจะแบบหลบได้หลบได้ <laughs> เนียนเนียน โหเข้าทางจัดๆเลยครับด้านนี้ ผลถ้าเอาฉายาคุมปืนมานะแบบ ถือว่าลองนะครับลองเอาลั่นซี่มาวอดู
เขียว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 บ้าน
กระสุนนะค่อนข้างแม่นยำนะแต่ว่า อย่างว่านะครับฉายาเนี่ยมีผลกับระยะการยิงนะ โหเพื่อนเราแบบ <laughs> ดันเป็นฝั่งบุกเลยนะครับ โอ้โห
อยู่แล้วเพื่อนแม่งดีจริงมาโคโรจิเทคไอ้เหี้ยจริง
โคตรไวเมื่อกี้ ทีมโคตรโหด เฮ้ยระวังยาวครับ หน้าหน้าเขียวไม่มีเลย เสียงนี่กระแทกใจมาก <laughs> เสียงปืนรุนแรงมาก โอ้โห ไม่แปลกนะถ้าเป้าจะดีดเข้าหัวเลย
เดี๋ยว
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหบอกเลยเจ็บหนึ่งคนครับ เอ้ยโอ้โห ฝั่งหนูก็ปืนแรงมากนะทุกคน
สวยไว้เยอะ
โอ้โห
เอาเยอะไปเมื่อกี้
ผิวมากผิวมาก ไม่ได้แล้ว วินเดียวครับวินเดียว เขาน่าจะรู้นะว่าเราชอบดันไปนะครับเป็นทางมั้ง <laughs> ว่ายาวมั้ง เนี่ยได้ลองฉายาลั่นซีจริงๆอะ บวกระยะใกล้ละ
ครับครับ
เฮ้ยโอ้โหรู้ทันว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เขารู้ว่าเราดันมาแล้วนะครับ ไม่โอ้โหไปบวกใกล้ๆนี่เสียเปรียบแน่นอนปืนนี้
โยโย่ชิดชิดตัวชิดขวา
คือเวลาไม่ได้ซูมเล็งเนี่ยค่อนข้างจะโอ้โหยิงยากกว่าตอนซูมเล็งเยอะเลยนะครับ
จูบ หน้าเลย
แถมผมค่อนข้างแบบจะต้องมีระยะการยิงนิดนึงนะ
ตัวตัว เสียงมาไม่เสียงหน้าเขียว
สำหรับ เค ทู ซี เนี่ย ระยะใกล้แบบ เสียเปรียบปืนคู่มากๆครับผม โหโคตรชอบแบบ ยิงถ้าโดนสองนัดนี่สามารถบอกเพื่อนได้เลยว่าเจ็บมากนะ <laughs> ปืนโคตรแรง มีคนแนะนำให้ผมใส่กับอะไรนะฉายาอาหน้ากาก ไอ ซี ใช่ไหม หรือหน้ากาก พี บี ที เอ็น นะครับไม่มีนะถ้ามีนี่แบบ ไม่แต่ว่ากดแข่งก็โนหน้ากากอยู่ดี โอ้โห เป้าดีถั่ว สวยครับผมโอ้โหเป้าดีถั่วเอง นี่ครับข้อดีของฉายาลั่นสี่ โหจบปุ๊บกดปั๊บเลยนะครับ <laughs> เอาแล้วไงเหมือนมีแรงกระตุ้นแล้วไง เหมือน เหมือน เค ทู ซี ของเราอาจจะไปกระตุ้นฝั่งตรงข้ามนิดหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย สวยแล้วผม โหแต่จริงนะครับเหมาะกับระยะไกลแบบปืนล็อกเลยนะปืนเนี้ย
ตัวตัวหน้าตัว
โคตรเกรียนนะครับ ถ้าแบบเน้นล็อกไกลๆนะผมแนะนำเป็นฉายาคุมดีกว่านะ น่าจะทำความแม่นยำได้มากกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาลองแบบเล่นลั่นสี่ดูเฉยๆนะ
เอเอตัว
สวยครับ
ท้ายตัวท้าย
อาจจะต้องคุมปืนเพิ่มนิดนึง โอ้โห เพื่อนโคตรโหดจริงๆทุกคน แค่นี้ผมเพิ่งเข้ามาเลยนะ แต่แบบ คือเขาอยู่ด้วยกันสามคนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเข้ามาเพิ่มคนเดียวเลยนะ <laughs> เขาเล่นเป็นทีมมากเลยนะครับ โหพอมาเป็นฝั่งบุกแล้ว รู้สึกว่า โดนได้ไงวะ ต้องหา position การยืนนิดนึงนะครับสำหรับปืนนี้
คนเดินปะเดินหลังได้ปะ
เฮ้ย โอ้โห
มาเช็คสามแยกเช็คว่า
สวยครับ
แม่งก่อน
อื้อหือ วาร์ปยิงนี่
เดินเดินเชื่อ
<laughs> โอ้โห
จะจะเกิดห้องน้ำ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจำสองเพชรทีมเราได้แล้วเนี่ย เราเคยเล่นกันมาก่อนนะครับ <laughs> น้องเขาจะจำผมได้ผมไม่รู้ แต่มาเห็นคลิปนี้น่าจะจำเราได้นะ สอง สองเพชรทีมเราโหดมากนะครับ น้องคนนี้
ไม่โดนมันโดนระเบิด
เคยเล่น <laughs> เคยเล่นด้วยกันมาก่อน โห เสียงปืนแบบกระแทก หูฟังมาก
แค่เอตัวแค่เอตัว
แท่น เอ ตัวนึงเอ้ย ซ้าย โอ้ my god รอแป๊บพี่ มีบั๊กใช่ไหม อื้อหือ นี่ครับ พอไม่ซูมยิงมันก็จะแบบล้มๆหน่อย <laughs> โอ้โห ไม่หน่อยแล้ว
ปืนอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โคตรแรง
แรงจัด
ใช่ครับ
ความแรงเท่า เอช เค ป่ะ
แรงกว่าพี่ แรงกว่า เอช เค โอ้โห โอ้โห ลั่นโคตรไวนะครับ เพราะใส่ลั่นสี่ ลั่นไวกว่าเดิมขึ้นมาเยอะมากเลยนะ เฮ้ย บนดัน อื้อหือ สาย support เฮ้ย หลังมา โอ้โห ขอโทษ
หลังหลังหลัง
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
เปิดแล้วว่ะ
<laughs> ประมาทไม่ได้นะครับฝั่งตรงข้ามเราคมใช้เล่นเลยนะ เอาจริงสเต็ปฝั่งตรงข้ามเราแบบตึงทุกคนเลยนะครับ เหมือนแบบตึงเจอตึงเลยทุกคน เพื่อนเราเนี่ยก็วิ่งใส่อย่างเดียวแล้วเหมือนแบบ โอ้โหรีบทำแต้มนะครับ โดยแล้วสวย โหนี่มันศึกของทีเจ็ดเจ็ดจริงๆวะทุกคน ผมมาทำอะไรที่นี่มาแล้ว เหมือนแบบเฮ้ยดันครับ ดูดีทีเจ็ดเขาวิ่งยัดกันอย่างเดียวเลย เรามาอยู่ผิดที่ไปครับเนี่ย สงครามระหว่างทีเจ็ดเจ็ด เฮ้ยเพื่อนเรา ทำไมเพื่อนเรานิ่งจัง
User in your channel timed out. User entered your channel.
เฮ้ยผมหลุดหรือเปล่า เอ่อ
ตัวตัวบล็อกเข้า
อ๋อตกใจ เพื่อนหลุดนะครับ ตอนแรกนึกว่าเราหลุด เฮ้ย โอ้ my god เพื่อนหลุด <laughs> สวยละ วินเดียวเฮ้ยโดน comeback ปะเนี่ย โอ้ยโดนหนึ่งนัด โอ้โหวินเดียว <laughs> วินเดียวเพื่อนหลุดวินสุดท้าย อุ้ยโดนไปสองนัดโดนไปสองนัดแล้ว บอกเลยเจ็บเรียบร้อย คือแบบโอ้โห โดนไปนัดหนึ่ง <laughs> ปืนนี้สองนัดเจ็บแน่นอนครับ อ่าโดนสองนัด ขอยนัดเดียวขอยนัดเดียว อุ้ยไม่ตายโอ้โหโดนสามนัด บอกเลยว่าโคตรซ่าครับโอ้โหแต่ผมว่าเจ็บว่ะ โอ้โหสามนัดปืนนี้น่าจะเข้าเป็นร้อยนะครับไม่ตาย แต่ว่าเลือดเต็มเลยตัวเมื่อกี้ <gasps> วินเดียวทุกคน <laughs> โอ้ยเพื่อนรุ่นวินสุดท้ายพอดีนะ โอ้ my god
Bomb has been planted.
คนละนัดมาเอ้ยโอ้โหแต่ว่า ผมว่าเขาเจ็บกว่าผมอะ <laughs> ผมจะคาดเดาเลยนะผมว่าเขาเจ็บกว่านะครับ เอาไว้อยู่คอยนัด อันแน่โอ้โห
จบยัง
นี่ครับ จบแล้วพี่ เจ็บจริง <laughs> ปืนโคตรแรง
ฟ้า
โคตรเกรียนโอ้โหบินเลยครับ
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.